เฮ้ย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 
ว้าวว้าว
โอ้โห
เอ้ยสุกสุกเอ้ยแกะมาแกะมาโอ้โห
ว้าว
ยังไม่สุกมั้งยังแดงเลย
หิวแล้วจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบผมวากิมนะกับครัวท้ายทุ่งนะครับ
ครับผม
วันนี้
เราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
เราอยู่ที่ดูข้างหลังครับ
แม่น้ำสารวิน
ใช่ฮะ
ฝั่งพม่า ไม่ใช่นะฮะ
อยู่ วันนี้อยู่บ้านพี่โอนะฮะ
FC เรา
FC ของพวกเรานะฮะ
ติดตามแล้วก็ชวนเรามาทำกับข้าวอะไรที่พื้นที่บ้านเขาเลยนะเนี่ย
ใช่ เขาแนะนำเมนูมาว่า
ฮะ
ให้พวกเราทำ
วันนี้
ไก่บ้านอบฟางนะครับนี่ไก่บ้านแท้ๆเลย เป็นไก่บ้านอบฟางนะฮะแล้วก็อีกเมนูนึงก็คืออะไรนะ
ไก่ขอทาน
ไก่ขอทาน
วันนี้เราจะมาพิสูจน์กัน
ว่า
ว่าอะไร
ไอเนี่ยระหว่างอบฟางกับไก่ขอทานเนี่ยว่ารสชาติมันแตกต่างกันยังไง
เนี่ยอ๋อยังไงจะอร่อยกว่ากัน
FC เขาบอกมาให้มาทำเราก็เลยมาลุยบ้าน FC ชื่อพี่โอนะฮะ
พี่โอ
ก็เลยมาทำที่บ้านของพี่โอเลยมาทำให้พี่โอกินกัน
ครับ
เดี๋ยวจะอร่อยหรือไม่อร่อยฮะรอนะฮะ
ก็เดี๋ยวเราจัดการคุณวาคิมต้องปรุงอะไรเลยไหม
เดี๋ยวผมจะหมักไก่ก่อนหมักไก่หมักพวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไป
จัดการเลย
อบฟางกับ ทำไก่ขอทาน
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันครับผม
เฮ้ย
หนึ่งในเครื่องเทศหนึ่งในเครื่องเทศ
หนึ่งในเครื่องเทศ
เอาหมาไม่บอกไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมันทำไมเหี้ยอะไรของมันไว้เมื่อกี้เนี่ย
ยุกยิกยุกยิกอยู่นะ
ยุกยิกยุกยิก แล้วไม่ให้กูหันมามองมันนะให้กูมองกล้องมองกล้อง ไอ้เหี้ย
เอาไป
โอเค
ปรุง
ก็เดี๋ยวผมจะหมัก
แล้ว เอามาไก่
ไก่เพื่อที่จะเอาไปอบฟางกับ
นี่คือไก่อะไรเดี๋ยวต้องบอกก่อนเนี่ย
ไก่บ้านนะฮะไก่บ้านแท้ๆเลยเพราะว่าถ้า
ไก่บ้านแท้นะ
พอดีพี่โอ๋เขาบอกว่าให้ใช้ไก่บ้านนะ
ครับผม
ทำไก่ขอทานกับไก่อบฟางให้ใช้ไก่บ้าน
ถ้าไก่โรงแรม
จะไม่ใช่ไก่บ้านฮะ
ครับผม
แต่ส่วนมากผมไม่กินอยู่แล้วไก่พันธุ์นะจริงๆไก่พันธุ์แพงครับ
อ๋อต้องกินไก่บ้าน อ๋อ ครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคมาผมก็จะมีพวกเครื่องเทศนะฮะเครื่องเทศกับเครื่องปรุงต่างๆนี่แหละเอาเข้าไปผสมกับไก่
มาเรามา ครับ
หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มา อบฟางกันโอเคไปลุยกันเลย
จัดการกัน เราจะเริ่มอบฟางก่อนใช่ไหม
ครับ
มา
เฮ้ยตอนนี้คุณไปช่วยผมขุดหลุมก่อนได้ปะ
ฮะ
ขุดหลุมจะเอาไก่เอ้ย ไก่ขอทานนะ
อ๋อได้เดี๋ยวผมให้คุณโอขุดหลุมให้
โอ้ยใจกูยังหายแวบอยู่เลยเนี่ยงูเมื่อกี้เนี่ย จะตาย โอ้โห
อ่ะไป ต่อไปนี่คือ
ผมก็
ซีอิ๊ว
หมัก นี่คือ2ตัวเลยนะ ก็จะใช้ซีอิ๊วประมาณนี้แหละครับ
สองตัวเลยทีเดียว แล้วก็มี
ซีอิ๊วขาวนะแล้วก็จะเป็น
น้ำมันหอย
นี้ซอสน้ำมันหอย น้ำมันหอยอีกประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ
ไม่ลาดตรงนี้มั้งอะเนี่ย
เมื่อเดี๋ยวเราก็มือเท้าไง
มือก็
และที่สำคัญนะครับผม
สะอาดสะอาด อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เป็นมาจาก เป็นอะไรของเกาหลีอะเป็นสมุนไพรอะไรของเขาเขาบอกให้ถ้าเอาใส่เนี่ย
คืออะไรอ่ะ
จะหอมละมุนแล้วก็จะอร่อยอะไรไม่รู้ของเขาแต่ก็เลยซื้อมาครับ
อ๋อครับ มันคือกัญชานะครับนี่ปรุง
นี่เราทำถูกกฎหมายนะไม่ใช่ไม่ถูกนะครับ
ครับผม กลิ่นนี่หอมมาถึงนี่เลยนี่คือนี่บรรยากาศ โอ้โหนี่ทำกันริมน้ำเลยนะดูซะก่อน
ใช่
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
แล้วก็เคล้าเข้าไป
คลุกเคล้าเข้าไปครับ
เนี่ยไอ้ใบพวกเนี้ยพอเดี๋ยวมันโดนน้ำเดี๋ยวเราต้องยัดเข้าไปในตัวมันนะ
เดี๋ยวค่อยยัดเดี๋ยวค่อยยัด
ใช่เราต้องให้มันได้ เครื่องปรุงรสก่อน
ขาดไม่ได้นะครับสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับ
ครับผมยี่ห้อนี้นะฮะ
ครับ
ใช้ดีมาก แชร์ไปให้ถึงนะครับผม
โรยไปครับผงปรุงรสโคตรอร่อย
ว้าว
ยิ่งเยอะยิ่งอร่อยมันอร่อยตรงนี้แหละครับ
ครับผม อร่อยตรงเยอะ
มันอร่อยตรงนี้แหละ
เนี่ยพูดถึงชูรสนะผมสงสารเพื่อนผมมากเลย
ทำไมครับผม
มันเมาฮะมันนึกว่าเป็นน้ำตาลทรายกินก๋วยเตี๋ยวกันไง
ฮะ ครับผม
มันตักชูรสอะ3ช้อนอะ
ครับ
ไอ้จันนะจัน
<laughs>
ออกชื่อเลยไง
ออกชื่อเลย
นี่บรรยากาศนี่เจ้าของบ้านนี่เจ้าของบ้านนี่พี่โอเนี่ย
นี่ พี่โอนะพี่โอครับ
ฮะ
ยิ้มหวานนะครับ
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
โสดใช่ไหม
ใคร
ถามจริงนะโสดนะครับโสดนะครับ
ใครอยากจะมาเที่ยวบ้านมันก็มานะครับ เพราะว่าคิมจะมาทุกวัน
มามันจนมันไล่แล้ว
เจ้าของ บ้านเริ่มหนักใจแล้วครับ ใครจะถามว่าไอ้อาร์ตหายไปไหนมันมานะครับแต่ว่ามันเป็นเดทไอ้ด้วนไปแล้ว นะฮะ มือพังไปข้าง
คือใช่เพราะแขนข้างขวามันรู้ไหมครับเกิดอุบัติเหตุอะไรฮะ
อะไรครับ
ผมก็ผ่านไปอย่างนี้ครับ
ครับ
ชนกำแพงกูตีออกตีออก
<laughs>
มาผมเอง
อันนี้คือเรากำลังทำอะไร
อันนี้จะเป็นเมนู
ไก่
ไก่ขอทาน
อ๋อไก่ขอทาน
เตรียมดินเตรียมหลุมเตรียมหลุม
เตรียมหลุมเตรียมหลุม
ใช่เดี๋ยวผมก็จะทำพิธีการให้ดูว่าทำยังไง
ครับผม
ก็จะขุดหลุมลึกลงไปสักประมาณสัก
5 เมตร
6ไอ้บ้า
<laughs> มึงจะฝังตัวเองไงวะไอ้เหี้ย ขุดไป
ก็น่าประมาณนี้ครับ
ต่อไปคือตะไคร้เนี่ยมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมจะเอาเป็นน้ำซุป ใส่ในขวดนะ
อ๋อ
ขวดหน่อย
มึงก็ใช้คนมือเดียวได้ห่า
เอาก็มือหนึ่งอะ
ผมจะเนี่ยเอาเครื่องปรุงพวกเนี้ย
ครับ
เครื่องปรุงต้มยำนะเอาใส่เข้าไปในขวดเนี้ยเล็กใส่ไป
ครับ คือมันต้องหล่อน้ำนะถ้าไม่หล่อน้ำเนี่ยมันไม่สุกนะครับไก่อะ คราวที่แล้วลองทำแล้วไม่สุก เพราะไม่ได้หล่อน้ำ
เออ
<laughs> มันไม่ใส่อะไรเลยคราวที่แล้ว
กู ทำไก่อบฟางใช่ไหม ตั้งแต่อายุประมาณ18 19กูไม่เคยทำประสบผลสำเร็จเลย แม่งไม่บางไม่บางไม่สุกบ้าง
โอ้โหตามไก่มาแล้ววันนี้จะรอดไหมครับเนี่ย
รอดนะฮะเพราะว่าผมจะให้
พี่โอครับชิม
พี่โอทำ
อ๋อครับผม ยัดเข้าไปครับ ใส่เซยขิงส่วนนี้
ไปอ่ะ
นี่โอ้โหนี่เครื่องในนี่ยัดเข้าไป
ก็ไม่เอาข้าวตรงนี้อ่ะ
เฮ้ย โอ้
ยัดเข้าไปยัดเข้าไป
อาร์ตไม่เอาแก้วเป๊กมาเหรอ
<laughs> มี เอามาทำไมล่ะเนี่ยตอนเนี้ย
ฮะ ไม่ผมจะเอาอันนั้นมาเหยาะใส่อันนี้ไงใส่ชุดหมักนี่ไง
ไม่ได้
มันเป็นเหล้านะเหล้าชุมชนอ่ะ
ครับไก่ขอทานก็ต้องเอาไก่มาห่อฟอย
ใช้ ห่อฟอยล์ก่อนมา
มา
อันนี้ไว้งี้ก่อน
ไปนี่ก่อน เราจะห่อไก่ขอฟานก่อนนะครับไก่ขอทาน
ไก่ขอทานนะอันนี้คือเมนูไก่ขอทานนะ
เมนูแบบหนังจีนอะ
ใช่ซึ่งพี่โอ๋ก็บอกว่าเป็นสูตรอร่อยมาก
จริงเหรอ
ผมไม่เคยกินนะ ดูว่ามันจะอร่อย
จริงเหรอ
เหมือนอบฟางไหม
เสร็จปุ๊บเนี่ยหลังจากที่เราห่อฟอยล์เสร็จแล้วทีเด็ดก็คือการที่เราต้องเอาโคนมาพอก
ใช่เฮ้ยผมว่าเอานี้ออกไว้ต่างหากว่าไม่ต้องใส่ย่าง
ก็ได้
นะ
แล้วแต่
แล้วก็หักขามันเข้าไปยัดเข้าไปเนี้ย
นะครับ
ทำเหมือนที่เราทำอบฟางนะฮะ
ครับผม ระหว่างไก่ขอทานกับไก่อบฟาง
กับไก่อบฟางอันไหนจะอร่อยกว่ากัน
อันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน
ก็ต้อง ตีนมันให้แบบมิดเลยนะครับอย่าให้ลมเข้าไป
ครับผมมึงทำฉีกแล้วครับ
นะ
แม่งรอเธอฟอย
เอาละ
เลยจะหมดม้วนเลยเหรอ
แล้วก็บอกว่าเป็นเซียนฟอยนะ
ไม่หมด เพราะกูขยักไว้
<laughs>
ไม่ใช่นะครับผม
เอาทีนี้ไปตรงนู้นครับ โอ้บินเรามีโคน เดี๋ยวคุณมาเกมเอาโคนไป ไปตามมาให้อาร์ต
พี่โอบอกว่าให้ใช้ดินตรงนี้นะเพราะว่าด้านบนนี้จะเป็นถัง
ขี้
ห้องน้ำล้อเล่นครับยังไม่ใช่
<laughs> ใช่
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
นะเพิ่งสร้าง
เอามา
ก็พอกเข้าไป
ออกไป
พอกให้ทั่วนะ
ทั่วเลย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 
คุณวากิมได้ไหมคุณไม่วากิมไม่เอาไก่วางไปเลยเหรอ
วางอะไร
วางกับพื้นน่ะ
วางความ
ถ้าวางกับพื้นผมจะไม่ได้ถือมันอย่างนี้นะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ผมจะพลิกแล้วนะ
เฮ้ยมันลองเผ็ดเด้อโอ้โหเผ็ดชิบหายเลยอะ
ปึ๊บปั๊บอุ้ยเดี๋ยวนะแป๊บนะ เดี๋ยวนะ
แสบตาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ทำมาให้เรียบร้อย
มึงก็ทำให้มันตื่นเต้นนะเนี่ย พอกแล้วครับ
เอาให้เต็มเลย
ก็คือสมัยโบราณเนี่ยเขาไม่มีหม้อไม่มีไหนะพวกขอทานมันจนไง
แล้วฟอยล์แม็กหนา
เขาก็เนี่ยแหละ ฮะฟอยไม่มีสมัยก่อนใช้
ไม่ครับเป็นใบตองใบตองใบตอง
แม่คือเรา
ใช้
ใช่
สมัยก่อนใช้ใบตอง
ใบตองสมัยก่อนใช้ใบตอง
เรามาประยุกต์เอาเป็นฟอยล์เอาเพราะมันจะสะดวกหน่อย
เรียบร้อย นี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว
เราจะไม่ให้เห็นฟอยล์นะ
มันอันนี้มันดินมันน้อยไปหน่อย
ไม่น้อยนะ
ถือว่าเยอะนะ
น้อย
ดินเนี่ยเดี๋ยวพอมันร้อนมันก็จะห่อความร้อนไว้
ใช่มันจะแข็งนะ
ต่อไปเราก็จะเอามาลงในหลุมละ
มา ใช่แล้ว ไม่แค่นั้นนะพวกผมก็จะย้ายออฟฟิศไปอยู่ที่นี่
ย้ายมาทำมาหากินอยู่นี่เอาใส่ลงไป
เอาแล้วคุณไม่เอาฟืนใส่ก่อนเหรอครับ
อ้าวไม่ใช่เราอันนี้ใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยแล้วก็ปิดแล้วก็ก่อไฟ
ใช่
อ๋อ
ก็น่าจะประมาณให้สุให้ต่ำกว่าให้ลึกลงไปจากพื้นประมาณฝ่ามือ
ครับผม
เพื่อที่จะ
เหมือนทำเป็นนะแต่ทำครั้งแรก
เราจะ ใช่ โอ้โหแม่งไปนั่ง search หาเมื่อคืนทำยังไงวะ
เจอไหม
ไม่เจอ <laughs> แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อครับไก่ขอทานเนี่ย
อังชิกง
อ้าวนี่ผมก็ เอาทรายพวกเนี้ยกบ ผมไปขนฟืนก่อน มาเอาฟืนนะ
อ้าวนี่ก่อไฟแล้วนะครับ
เฮ้ยถ่ายยัง
ไก่ขอทานไก่ขอทาน
อันนี้ไก่ขอทานเมนูผมทำให้กับพี่โอนะเดี๋ยวไอ้ไก่อบฟางจะให้พี่โอมาทำนะ
นี่ข้างหลังเรานี่มีนี่เขามาตกปลากันในธรรมชาตินี่เขามาจริงๆแล้วเราไม่ได้เซตนะ
ทอดแหทอดแห
เขามาทอดแหทอดแห
เดี๋ยวต้องเตรียมกระทะอะไรเขานะ
เดี๋ยวต้องเตรียมกระทะ ทอดปลาให้เขา
เดี๋ยว ถ้า เขาไม่พูดอย่างนี้นะ
<laughs> นี่ฮะเดี๋ยวเราจะต้องเติม
ได้แล้วครับพี่เขาได้แล้ว
นะ
มึงไง เขาได้แล้วได้ไปมาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วเขาได้ปลาแล้วมึงจะไปตื่นเต้นสิมึงรีบไปก่อน
ไม่ใช่เราก็จะได้ด้วยไง
อ๋อ ผลพลอยได้
ใช่ เดี๋ยวจะขอ
หลอย
เขา
หลอยอีกแล้ว
อันนี้คือเราต้องเติมถ่านตลอดเราเติมไฟเชื้อฟืนเรื่อยๆนะ
ใช่
เพื่อให้ความร้อนมันไปถึงข้างล่างตอนนี้ก็พร้อมแล้ว
เดี๋ยวจะทำไก่อบฟางนะฮะ
ครับผมเมนูที่สองนะ
ใช่ตอนนี้ผมมา ใช้ฟอยล์รองก้นขวดไว้ด้วยนะ
ครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาไก่มาเสียบนะครับ คือครัวท้ายทุ่งเนี่ยเทปก่อนหน้านั้นเราก็เคยทำนะไก่อบฟาง3กอง
ใช่
วันนี้เราก็จะมาลองอีกสักทีเอาใจ FC เอาใจ
ผมไม่เอา
FC
แต่ผมไม่เอาเครื่องในเข้าด้วยนะ
ทำไมไม่กินข้างใน
ไม่ กลัวมันจะไม่สุก
อ๋อกลัวมันยังไม่สุก
โอเค
นะครับ
หักขาเข้าไปนะฮะ
ขาเข้าไป
ฟึบ ฟึบ
โอ้เราหมักทิ้งไว้นานพอสมควรนี่เครื่องน่าจะเข้าได้เข้าที่แล้วหอมหอมเครื่องถึงนี่เลยหอมมาก
โอ้โหหอมมากเลยตอนนี้ใช่ฮะ
นะครับ เสียบเข้าไป
ฟึบเข้าไป ลองทีก่อนได้ไหม
น่าจะไม่ดังแล้วล่ะเจ็บ มันจะเจ็บเอา ต้องดูดีๆนะฮะครอบนะฮะ ไม่งั้นแม่งไก่ล้มนะครับ ไป ฟางเรามีเยอะแยะเลย คือบ้านพี่โอเนี่ยมีครบทุกอย่าง
ใช่ฮะ
นะฮะทั้งปิ๊บทั้งฟางทั้งฟืน โอ้โหเหมาะมาก เอาละ
แต่สำคัญเลยนะบอกว่าอบฟางเนี่ย ภาษาชาวบ้านเขาจะอยากให้มันผิว ก็คือเนี่ยต้องกบรอบๆปี๊บแบบไม่ให้อากาศเข้าไป
ครับผม
เพราะว่าถ้าอากาศเข้าไปไฟก็จะเข้าไปไหม้หมดเลย
ต้องปิดให้ดีนะครับ
เขาบอกว่า พี่โอเมื่อกี้เขามาบอกว่าให้ใช้ไฟฟางประมาณ3หอบนะฮะพี่โอบอกให้จุดไปก่อนครับหนึ่งครั้งก่อน เอานะจุดแล้วนะครับผม เฮ้ยมาเร็ว3แล้วครับ
ต้องเอาต่อนะ
ใช่เอาพี่โอบอกเอาต่ออีก
เอาต่ออีกมันยังไม่สุกนี่มันยังระอุอยู่นี่มันยังระอุอยู่นี่เห็นไหมเนี่ย ฟางยังระอุอยู่นี่นี่ยังแดงอยู่เลยนะไปกันต่อครับ ใส่เข้าไป จนกว่ามันจะสุกนะครับ ไก่อบฟาง นี่ฮะฟางออกมาเยอะแยะ น่าจะสุกนะ คุณวาเค็ม
ใช่ผมเอาแค่นี้พอแล้วนะ ผมจะไม่เชื่อพี่โอนะ
ไม่ใช่สุกนะสุกเถอะ
ผมจะไม่เชื่อพี่โอแล้วผมเอาแค่นี้แหละ
สุกเถอะ
ลองดูอันนี้กองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย3
ผมกลัวมันไหม้ไง
4
โอ้โห6 7
เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ พี่โอบอกคาดว่าจะไม่สุกแล้วคุณมาเค็ม
อันนี้เดี๋ยวนะผมจะพนันกับพี่โอเอง พี่โอว่าสุกไม่สุก
ผมว่าไม่สุก
พี่โอว่าไม่สุกนะ
<laughs>
แต่ผมว่าสุก ถ้าออกมาไม่สุก
ครับ
พี่โอ ทำอะไรผมก็ได้หนึ่งอย่าง แต่ถ้าสุก
ครับ
ผมจะไม่ทำอะไรพี่โอเลย
เขาเป็นเจ้าของบ้านไอ้
ใช่ไง
แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะสุกนะ
ฮะ
ต้องต่ออีกหน่อยนะ
เพราะว่าด
เดี๋ยวให้พี่โอมาดูดีกว่าว่ะกูไม่ค่อยมั่นใจแล้วเนี่ย
ูแล้ว มัน
ควรจะสุกหรือไม่สุก
ข้างในไม่สุก
ไม่สุก ก็ลองดูก็ได้
ข้างนอก
ลองดูเดี๋ยวถ้าไม่สุกแล้วว่ากัน
ได้เหลือง
ไม่
ต่อ
ปี๊บร้อนอยู่แล้วแต่พูดถึงอ่ะ
นะ
ข้างในอ่ะ
เออใช่
ไงผมยืนยันว่าสุกว่ะ
อ่ะแกะออกมาดิ
สุก
สุกก็แกะออกมา
ผมว่าไม่สุก
<laughs> รอบแรกว่าจะสุกไหม
นะ
ต้องช่วยจับมาสองข้างจับมาสองข้างกับพี่โออ่ะ โอ
อ้าว้
ไม่สุกซะแล้วอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 
ว้าวว้าว
ไม่สุกมันยังไม่สุก
ฮะ
ยังไม่สุก
ดูขา
ดูขาดิ
มันข้างบนอะ
อะไรวะ
ข้างบนอะโอเค
มันต้องต่ออีกต้องต่ออีก
ไม่สุก
ยัง
เฮ้ยสุก
ไม่สุกเนี่ยไก่ขอทานเอ้ยไม่ใช่ไก่อบฟาง
ไก่อบฟาง
มาละแต่ว่าต้อง
ก็ ถือว่าโอเคนะ
แต่ว่าอีกสักหน่อย
แต่ถ้าอีกสักนิดนึงเพราะเหมือนมันแดงๆนิดๆโอเคเดี๋ยวย่างหน่อย
ใช่ต้องอีกสักหน่อย ย่างอีกหน่อย
เดี๋ยวไปนี้
ดูไก่ขอทาน
ดูไก่ขอทาน
ขุดออกมาดีกว่า เดี๋ยวจะงัดขึ้นมาแล้วนะครับ
ยังไว้ก๊อฟ
ฮะ
ยังดินเหนียวยังไม่แห้งเลย
ไม่เอามาแกะดูแม่ง <laughs> งัดขึ้นมาแล้วงัดขึ้นมาแล้ว
อารมณ์เหมือนได้ขุดได้เจอสมบัติอะ
เนี่ยโอ้โหนั่น ขึ้นมาแล้ว มาเดี๋ยว
มาดูกันฮะ
มาดูกันฮะ
ถ้ามันไม่สุก
ก็
เราก็ไปรวนกระทะอีกที
<laughs>
ให้มันสะใจกันไปข้างหนึ่ง
นี่นะฮะมาแล้วเอ้ยโอ้โหเฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยแต่ดิน
เดี๋ยวแกะ
โอ้โห
ร้อนนะ
อ่ะวางเอาฟางเลยดิ
อันนี้เราใช้เวลาเท่าๆกันนะ
อันนี้จะนานกว่า
อันนี้จะนานกว่าประมาณ 10 นาที
อันนี้จะนานกว่า
ก็คือ ผมก็ไม่เคยทำนะ
เราไม่เคยทำเรามา
ก็มา
เราได้รู้ว่าจะใช้
พิสูจน์กัน
ทำให้พี่โอกินกัน
เท่าไหร่
สุกอันนี้น่าจะสุกเพราะว่าถ้า
นี่
พี่โอบอกสุกอ่ะ หุยหอมชิบหาย ว้าว
เฮ้ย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 โอเคนะโอเคนะ
ไอ้เหี้ย
โอเคนะโอเคนะ
โอ้โห
เอ้ยสุกสุกสุกเอ้ยแกะมาแกะมาโอ้โห
ว้าว
ยังไม่สุกมั้งยังแดงเลย เป็นไงฮะ เรียบร้อย
ตอนนี้ก็
อันนี้คืออะไร
ไก่อบฟางครับ
นี่
นี่ฮะไก่อบฟางครับผม
โอ้
ถือว่านะ
สวยงามสวยงาม
สวยงามแล้วก็ อยากให้ได้กินเหมือนผมนะ
หอมหอม
มากๆอ่ะ
และนี่ไก่ขอทาน
ไก่ขอทานนะก็
นี่
ทำตามที่
ร้อนๆเลยนะนี่คือเพิ่งขึ้นมาจากเตาเลยนะเนี่ย
<laughs> ใช่
ร้อนๆเลย
กลิ่นหอมมากเลย
หอมหอมหอมอ่ะทีนี้ เราจะชิมกันดูว่ามันสุกจริงหรือเปล่า อ่ะคุณวาคิมฉีกมาหนึ่งน่องกินเลย
อ่ะ ฉีกเลยนะ
มาฉีกชิมเลยแบบหนังจีนเลยเด้โอ้โหนี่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 โอ้โห
นี่ไง
อ๋อพี่ว่ากินได้เหรอไก่สุกอ่ะ
<laughs> กินที่ไก่ดิบ
จะพยายาม นี่ฮะ
นี่ฮะนี่ไก่อบฟางนะครับ เป็นไงเป็นไง
เดี๋ยวนะครับนี่คือเราไม่มีน้ำจิ้มเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีดิบๆเลยเรียวๆ สุกไหม สุกนะครับผมสื่อว่าไก่อบฟางสำเร็จ
วันนี้ผ่าน
ผ่านหรือว่าผ่าน
วันนี้ผ่าน
โอเค
เจ๋วเลย
อ่ะ
หิวอย่าเพิ่งที่ใจเย็นดิหิวเอางานก่อนโอ้โหแกหิวซะแล้ว
อันนี้คือนี่ ไก่ขอทาน
ไก่ขอทาน อันนี้
โอเคไหมพี่ก๊อฟ
โอเค
เป็นไงรสชาติ
ทำสุกอะ ถือว่าสุกเลย
คือ ถือว่าเป็นได้ทั้งกับข้าวกับแก้มเลยนะ แต่หนักกับแก้มอะอร่อย
ก็แปลว่าภารกิจของไก่อบฟางและไก่อบโอ่งวันนี้ของเราสองคน
เฮ้ยแม่อบโอ่ง
ไก่อบ
ไก่อบ
ไก่ขอทาน
ฟางกับไก่ขอทาน
คือไม่ไปพี่โอเขาบอกว่าอยากกินไก่อบโอ่งด้วยเดี๋ยว
อ๋อไก่อบโอ่ง
อ๋อ
ค่อยว่ากัน
ไว้โอกาสหน้า
ไก่อบโอ่งมีอยู่นะมีขายอยู่ที่แถวหนองตับนะครับ
มี
ใช่
ไก่อบโอ่งบ้านทรงยศ
บ้านทรงยศหนองปรับครับ
ครับผมอร่อยอร่อย
นะบ้านทรงยศสปอนเซอร์ต้องเข้านะครับ
บ้านทรงยศนะครับบ้านพี่ทรงยศนะครับ
ครับแถวหนองตับนะครับผมพี่ทรงยศนะครับพี่ยศ
หนองตับ ไก่อบโอ่งมีเพจของเขาด้วยนะ
นะ มีเพจเดี๋ยวยังไงติดต่อมาในคอมเมนต์
ได้ไก่อบโอ่งยินดีบริการถึงบ้านนะฮะสั่ง5
ติดต่อมานะครับ
ใช่ครับ
ตัวขึ้นไปนะครับผม
ครับผมวากินสองตัว
อา ต้องครัวท้ายทุ่ง
เอาเป็นว่าวันนี้ครัวท้ายทุ่งเทป
มีปลาไก่
ใช่
นี้ก็
หมูกิ้งกุ้งร่วมวงท้ายทุ่ง
ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวกินไก่ก่อน
ลุยดีกว่า
แล้วสะดุ้งท้าย
ไออาร์ตหิวแล้ว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
แปลกแปลกหลากหลาย มากมายที่ครัวท้ายทุ่ง มือจับขยับเครื่องปรุง มือจับขยับเครื่องปรุงร่วมวงโตรุ่งที่ทุ่งท้ายครัวเฮ้ยที่ครัวท้ายทุ่ง
โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย